และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศสาขานักร้องเพลงไทยสากลสากลทรงคุณค่าตลอดกาลในปีนี้ ขอแสดงความยินดีกับ คุณเบิร์ดธงไชย แมคอินไตย์ศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาศิลปะและการแสดงครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับพี่เบิร์ดธงไชย แมคอินไตย์ครับศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาศิลปะการแสดงครับ เสียงดังๆมาเลย สุดๆกันไปเลยครับกับรางวัลเกียรติยศ สาขานักร้องเพลงไทยสากล ทรงคุณค่าตลอดกาลครับ ยินดีด้วยนะครับพี่เบิร์ดครับ ขอเชิญรับช่อดอกไม้นะครับจาก น้องกลัฟคณาวุฒิครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสักเล็กน้อยครับ ขอบคุณกลัฟครับ พี่เบิร์ดครับ เชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยฮะ เรียนเชิญครับ
ขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะครับ เบิร์ดรู้สึกตื่นเต้น ไม่เคยคุ้นกับการรับรางวัลเลย โดยเฉพาะคมชัดลึก คืนนี้เบิร์ดต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับ ยี่สิบ ปีของคมชัดลึก และ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ได้รับรางวัลจากคมชัดลึก เพราะว่าเขาคมชัดลึกจริงๆ ขอบคุณมากครับ